สัตว์ที่มีหนวดหนวด แมวครับ
แมว
แมว อุ้ยอุ้ยไม่ ให้เราสิ
สุนัขครับ
สุนัขครับ
สุนัข
ปลาหมึกครับ
ปลาหมึกครับ
เสือครับ
ถูกครับไปโอเคไปกันต่อฮะข้อต่อไปครับหมดแล้วข้อสองดอกไม้สีแดง
ดอกไม้สีแดงกุหลาบ
เออ
ใช่ปะ
ชอบฟังเสียงแฟน
ดอกเข็มครับ
เออและก็
ใช่ไหม
ฮะ
พริกไทย
ๆไม่ใช่ ทุกคนพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ทิวลิปทิวลิป
โอเค
ไอ้ทิวลิปได้โอเคเครื่องดนตรีประเภทเป่าครับ
เอ่อระนาดเอ้ย
เป่า
คลุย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 ฟรุต
เป่า
พุท
ปี
ทรัมเป็ต
โอเค
เฮ้ยอันนี้คล่องคล่อง
ข้อที่สี่ครับ ตัวละคร
เซ็กโซโฟน
ไปแล้วเราไปแล้วไปไปข้อ
หมดแล้วหมดแล้ว ตัวละครในหนังการ์ตูนครับ
อ๋ออาเธอร์
นี่
ทวิก
เอาแล้ว
ออลิฟ
พัดเดิล
นี่
เอออ่ะ
หนังเรื่อง
ข้อต่อไปครับจังหวัดที่มีคำว่านครครับ
นครศรีพระนครศรีอยุธยา
อ่ะได้
นครศรีธรรมราช
อ่ะ
นครปฐม
นครนายก
นี
โอเค่
นครพนม
พอพอแล้วพอแล้ว
นครสวรรค์
นครสวรรค์
อ่ะวนกลับมาใหม่ข้อต่อไปครับขนมไทย
โอเค
โอ้โห
คุยง่าย
ขนมชั้น
เออ
ทองหยิบ
ทองหยอด
ทองม้วน
ถังแตก
พอแล้ว พอแล้ว
อ่ะข้อต่อไปครับของในถังสังฆทาน
หมุน
ของในถังสังฆทาน
หมุนแล้วกลับได้นะจะได้ไม่มึน
ไฟฉาย
ถ่านไฟฉาย
ฮะ มาคู่กัน
จีวร
จีวร
อู้
โอเค ข้อต่อไปครับอุปกรณ์ช่าง
อุปกรณ์ช่างเอ่อประแจ
เครื่องชั่งน้ำหนัก
ฮะ
ฮะ
โอ้
ฮะ
ไปอุปกรณ์ช่าง
ช่างอะไรอ่ะตลับเมตร
อ้าวแต่อูเคลียร์ไป
ตะปูตะปู
ขอ
ไขควง
เออ
อุปกรณ์ช่างเออว่ะขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษจริงนะ
อะไรอ่ะช่างอะไรอ่ะ
ช่างแบบช่างไอ้นี่หมายถึงช่างอ่ะต่อครับพี่แคนถูก
ช่างมันเถอะ
อ่ะ
ละ
ข้อต่อมาอุปกรณ์เวลาไปเที่ยวทะเล
อ๋อ กล้องถ่ายรูป
เออ
เสื่อพื้นหมอนใบ
เอ่อ แว่นตา
อ่า
ครีมกันแดด
เอ้ยโอเคครบแล้วครับครบแล้วครับ
เออ ครบละข้อต่อไปครับศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปครับ
ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปเอ่อพิกมาเบล
บอกชื่อเลยพิกซี่
พิกซี่ โฟร์อีฟ
อ่าโอเค
อ๋อเป็นเป็นใช่ไหมมินดี้
เป็นวงเป็นวงได้เลยครับ เกิร์ลกรุ๊ปลูก
เอ่อเอ่อไอ แต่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 อ่า สาวสาวสาว
โอเค
เฮ้ย
สาวสาวสาว
อะไรวะ เมื่อกี้มันแต่แต่เดี๋ยวมาสาวสาวได้ไงวะ
เกิน
ครบสิบข้อแล้วครับ
โอเค
โอเค ต่อไปครับคำยากคำยากคำยาก
อ่ะต้าห์อู๋เริ่มครับ
เริ่มครับ
กวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกวางขาว
สุดยอด
เฮ้ย
ไปหมดยังไงครับไปฮะ
เก่งมาก
กวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกวางขาว
ถูกต้องครับ
โอเค
ไปฮะ
สาวแสนสวยใส่เสื้อสีแดงสวมส้นสูงสีส้มแล้วขึ้นรถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
โอ้สุดยอด
นี่
สาวแสนสวยใส่เสื้อสีแดงสวมส้นสูงสีส้มแล้วขึ้นรถยนต์ล้อยางรถล้อรางล้อเหล็ก
โอเค ไปต่อ
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกกินทั้งเหงือกทั้งฟันเอาใหม่กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินมันกินกันติดเผือกกินเผือกติดฟันกินติดฟันติดฟัน
โอ้เฮ้ย เอาไป
แปลกกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกกินทั้งติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
เออ ไป ต่อครับ
คล่องนะ
เช้าฟาดผักฟัดเย็นฟาดฝักผัดทีละนองระยองยะลา
เออ
เช้าฟาดผัดผักเย็นฟาดผัก เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาด เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผักที่ระนองระยองยะลา
โอเคสุดท้ายครับ
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
เออ
หมึกหกเลอะมุงมึงเลอะ มุงเลอะหมึกหมดหมูหมึกกุ้งหูอุ่นเร็วๆหน่อย
เอาใหม่ใหม่ใจเย็น
หมูหมึกกุ้งหูหุงอุ่นตุ๋นต้ม
เอาใหม่ใหม่ใจเย็น
โอเค
หมึกหกเลอะมุงมุงเลอะหมึกหมดหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
โอเค มินว่าตอนเนี้ยต้าห์อู๋ออฟโรดถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับอาเธอร์กับโอมพิ